มัวให้ก่อนกล้วยแสมสายก่อนกล้วย
ครับวันนี้ เดี๋ยวผมมาเมืองส้มโคกหนองนานะ อยู่บ้านบกนะครับ มาเมืองสวนเพิ่น นะสวนมะพร้าวสวนอันนี้เดี๋ยว จังไดเดี๋ยวพาไปเมืองนะครับผม ตัวนี้เป็นบรรยากาศนะด้านบนนะครับข้างเทิงนะครับ ที่ผมขึ้นไปนะถ่ายนะวิว นะเมืองแล้วก็สิ เมืองงามดีนะครับ บรรยากาศ ร่มเย็นสบายนะครับ ผม เดี๋ยวสิได้พาเมืองด้านล่างนะครับเดี๋ยวพาชมด้านล่างครับผม ปลาเค็งปลาทับทิม ปั่นคือปั่นไว้คือบ่ให้มันไหลลง
เอามันไหลออกมาสู่ที่มันหล่น
ฮะ
มันหล่น มันก็ไหลไอ้มันไปในคลองมีคลองใส่ไก่ทั้งสี่
อ๋อ
มีพุทธคลองใส่ไก่สองนี่ นี่สิบเอ็ดเดือน
อืม
ตั้งแต่ปลูกมันนับได้สิบเอ็ดเดือนบ่ทันถึงปี นี่ก็เป็นคลองส่งน้ำใส่ไก่สองฝั่ง สิบเอ็ดเดือน
โอ้ปลาบอดคักได้ปลา โอ้ปลา โอ้มันก็เป็นหมองเลือกเลือกไว้คือกัน
อันนี้เป็นสะดือน้ำ ของเลย
พอให้ปลาอันนี้
แม่น ยกเลิกบางเป็นเป็นเป็นสะดือน้ำเวลามันบกมันก็จะมีน้ำ
โอ้นี่น้ำไหลน้ำคลองสิเนาะ
อันนี้คลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่
โอ้ไหลไปเรื่อยจนสิเต็มแล้วตัวนี้
ไก่สิเต็มก็เปิดตะพุ่นใช้โซลาร์เซลล์ตะพุ่นละเปิดไหลมา
อืม
ไหล
ต้นนั้นต้นยังอะต้นม่วงต้นยัง
ต้นนั้นต้นหมกม่วง
โอ้
ม่วงแอปเปิล
โอ้ม่วงแอปเปิ้ลหน่วยกลมๆ
อ่าลูกใหญ่ๆนี่
กลมๆใหญ่
แม่นๆของเธอยกตัวหายมาเนี่ย
บ่
แล้วเอาเพาะปลูก แอปเปิลของไส้ไก่สองฝั่ง
อืม มาสุดนั้นต้นกล้วยบ่ทันได้ขึ้นเพิ่นใดต้น
เออว่าท่าน
อันนี้บ่ทันได้ขึ้นมาเลย เอาเฟืองปกมันคุมดินดีๆเด้อ อืมกล้วย
โอ้ยบ่ให้สมบูรณ์ปานใด
นี่ก็สมบูรณ์
แล้วก็ปล่อยธรรมชาติ
อืม
เดี๋ยวก็ย่างกี่ได้เลยออม ต่อไป
แล้วตั้งแต่ก็ขี้ได้ก็อ้อมใส่คลองก็เอาไว้จังซี่ที่คลอง คลองนี่ขุดบักจกเอาเองหมดเลยเด้
ตัวนี้ขุด ใช้มือขุด
ใช้มือขุด
ของใช้ไก่
เดี๋ยวก็สิพาย่างนะเลาะชมนะไปเรื่อยๆครับผมเมืองบรรยากาศ นะเมืองบรรยากาศนั่นชมไปนะครับผม ตัวนี้ผมย่างชมเมืองนะครับต้น ต้นมะพร้าวสิบเอ็ดเดือนต้นกล้วยสิบเอ็ดเดือนนะครับมีหมากได้กินแล้วครับผม บรรยากาศดีนะครับผม ใครอยากไปเมืองนะครับอยู่ที่บ้านบกนะครับ บรรยากาศดีหลายนะ บ้านบกนะครับตำบลหนองค้าอำเภอพยุห์นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนนะนักศึกษาใดนะครับผม อยากไปเมืองครับ ผมคิดว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีนะครับไปปลูกพืชผสมกับเฮ็ดนาน้ำนะปลูกปลูกตรงนี้ครับนี่อันนี้ไว้เพิ่นเฮ็ดไว้เป็นหมองกินกาแฟนะครับหมองนั่งกินกาแฟผู้สำหรับผู้ที่มาเยี่ยมมาชมนะครับผม เลยก็สุดพุ่น ไปนี่มันจักจักลอยต้นไปนี่สุดนี่
จากนี้เพื่อเอาเฮียนอยู่เก่าสิบสี่ต้น
เออ
สองแถวนี่แหละเก้าสิบสี่
สองแถวเก้าสิบสี่ต้น น้ำเช่นน้ำไหลนี่ใส่แผงเออใส่โซลาร์เซลล์ นะครับโซลาร์เซลล์ ไหลโจกโจกโจกเนี่ยเห็นใส่โซลาร์เซลล์นะครับ นี่ที่ไทยเห็นในมุมข้างหลังนะครับจะเป็นต้นกล้วยนะต้นกล้วยก็แซมด้วยต้น ต้นมะพร้าวนะครับต้นกล้วยต้นมะพร้าวเมืองครับนี่แผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วข้างหลังผมนั้นจะมันจะเป็นอ่า เพิ่นที่ปลูกอันนี้นะครับปลูกปักแตงโมนะครับปลูกแตงโมนะครับ เตะปลูกแตงโมไร่หนึ่งนะครับปลูกปักแตงโมไร่หนึ่งนะครับเมืองด้านหลังผมนะครับตอนนี้เพิ่งก็สิได้กินนะครับปลูกทั้งกล้วยปลูกทั้งบักแตงโมนะครับปลูกทั้ง เอ่อ มะพร้าวนะครับ มันจะมีพืชที่ใหญ่เร็วพืชที่ใหญ่ช้ากินเร็วกินช้านะครับตัวนี้ เพิ่นก็ปลูกผสมผสานกันไปนะครับได้กินกล้วยได้กินแตงโมได้กินมะพร้าวนะครับตัวใดมันพืชที่มันปลูก พอได้ขายนะครับปลูกก็คือ สุดยอดนะครับอยากให้ไปเมืองนะครับอยากให้ไปเมืองนะครับอยู่ที่บ้านบกนะครับผมกำลัง
ครับก่อนผมสิกลับเพิ่นกะให้กล้วยนะกล้วยกล้วยไข่นะครับตั้งสองเครือนะครับ หลายหวีเติบได้ครับนี่เป็นของฝากนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่รับชมนะครับถ้าสิ่งใดดีมีประโยชน์ก็สิเอามาฝากอีกนะครับผมขอบคุณหลายที่รับชมครับขอบคุณครับผมขอบคุณหลายครับ